เทสสายสากหูฟัง สายฉาก
สายฉาก
ฉาก
ฉากชอช้าง
ชอช้าง
เออชอช้าง
สายฉาก
<laughs> สายฉาก
เอาเอาเสียงว่าได้ป่ะแม่พี่น้องสายฉาก
สายฉาก
ฉาก
ฉากแบท
ฉากแบท
เออโอเค สายฉาก
เอามาเล่าดูเสียงเสียง
สายฉาก
ชอช้าง ลองว่าชอช้าง
ชอสาง
ชอช้าง
ชอสาง
<laughs> ช้างช้างเออชอช้างโอเคโอเค
ชอช้าง
ชอช้าง แจ็คคาร็อกดีโอ
อันนั้นอันเทิงอ่านมาได้เลยแล้วก็
ค่าค่าใจอันถึงนะเป็นยัง
แจ็คคาร็อกลีโอลีโอ
แจ็คคาร็อก
ดีโอดีโอ
สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตืมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ ก็พอดีในช่วงก่อนหน้านี้เนาะทีมงานของพวกเราได้มีโอกาสเดินทางไปทางฝั่งประเทศไทย เพื่อพาอ่าน้องเงินหันไปผ่าตัดเนาะแล้วก็ในระหว่างนั่นแหละ พวกเราช่วงใดที่ว่ามีเวลาว่างก็พากันไปเฮ็ดคอนเทนต์ซึ่งมีคอนเทนต์ตัวหนึงเนาะที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยแหละ คือเป็นคอนเทนต์อ่านป้ายภาษาไทยเนาะก็คืออ่านภาษาไทยหั่นแหละทุกคน ซึ่งอ่าคลิปเต็มเนาะ อ่าได้ลงไปในทางช่องของบาวลีมื้อนี้เนาะก็เลยสินำคลิปตัวนี้แหละเป็นบางช่วงบางตอนนำมายอดเนาะให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกตืมเทื่อนึงเดี๋ยวสิเป็นแนวใดก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเนาะเผื่อบางคนที่ว่ายังบ่ทันได้เบิ่งคลิปเต็ม อยู่ทางช่องของบาวลี่ก็มาเบิงอ่าบางช่วงบางตอน ความม่วนความฮาอยู่ในช่องของข้าพเจ้าได้เนาะถ้าหากว่าอยากเบิงอ่าเป็นคลิปเต็มก็สามารถเข้าไปเบิงที่ทางช่องของบาวลี่ได้เนาะ
เฮาจะลองให้ทีมงานเฮาลองอ่านป้ายโฆษณาอยู่ตามเส้นทาง เนาะ
โดยโดย อ่าคันอ่านบ่ถึกก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวมานำครูดอยเด้อบ่ต้องยาก
ให้ผู้ดอยซะเลย
เชื่อมั่น
ถ้าหากว่าบ่ได้เนาะ
ถ้าหากว่าตัวใดที่เฮาอ่านบ่ได้ก็ อาจสิเป็น
ทางผู้ดอย
เลย
อ่า ให้ผู้ดอยซะเลยถ้าหากว่าป้ายใดเฮาอ่านบ่ได้เนาะ
โดยโดยโดย
มันมันมั่นใจสีมือครูดอยปานนั่นเพิ่นว่า
แน่นอน เอ ไอ
แน่นอนแล้ว เอ ไอ สมอง เอ ไอ เด้อ
คือแบบผู้ดอยเพิ่นเป็นคนที่ว่าแบบ เวลาสิเฮ็ดมีหยังเวลาสิไปแม่งคือเกียมความพร้อมมาแบบดิบดีที่สุดน่ะพวกเฮาก็เกียมอยู่แต่ว่า อ่า ได้ในระดับหนึ่งอาจสิบ่ซ้ำครูดอยก็เลยว่าอ่าให้ทางครูดอยเพิ่น
เป็นพี่ใหญ่เลย
อ่าแม่นเรื่องนี้ต้องให้เพิ่น
เนาะโอเค เดี๋ยวเราพากันออกย่างรถนิดนึงเนาะ
โอเค
อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันว่าอ่าสีหนุ่มจากประเทศลาวเนาะอ่าจะสามารถอ่านป้ายได้จักเปอร์เซ็นต์เนาะ ป้ายของทางประเทศไทยเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดบาลีก็ขอโทษขออภัยไปบ่นี้ก่อน
ครับ
เนาะ
ขออภัย
อ่า
ล่วงหน้า
อ่าทดลองไปเบิ่งเนาะโอเค
บอลลี่เอาก่อนเด้
อ่ะ
บอลลี่ก่อนเด้
โอเคอ่าเริ่มจากบาวลีต่อไปทางดำบาลาเนาะแล้วก็ทางผู้ดอย
ได้
ผู้คิวเนาะ
ได้
โอเค เจอป่ายอะไรก็เจอป่ายไหนก็สี่ซะเลยเนาะ
ไปได้แต่สิเลย
โอเค
เอาไปเลยเลยเลยไปอยู่ให้ก่อน
อ่ะโอ้ป่ายทำนี้แล้วเนาะ
เออเอาเลย
อ่าบาวลีกันดิ
บอลลี่เอามา
ก่อน
แต่ก่อนให้เลยเอาบอลลี่เป็นการปิดน้ำมาปิดน้ำมา
ตัวตัวเทิงหรือว่าตัวลงตัวใหญ่ๆบ่
ตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวใหญ่เลยเออตัวใหญ่เพ่งมาเลย
ตัวใหญ่ๆเนาะ
อ่า
เซเว่นเซเว่นเนาะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดโฟมอ่าเคสสายสากหูฟังเมื่อไรบอก
ให้ลงมา
ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาท
ว้าวคุณได้ถึงมาคุณได้
ผิดบนหนึ่ง
ฮะ
ผิดบนหนึ่ง
อ่าบนไหน
บาวเลี่ยอ่านว่าสายสากบ่แม่นสายสากมันสายชาร์ก
โอ้
ชอช้างชอช้าง
แบบนี้นะพี่ใหญ่นะ
น้องเล็กต้องฟังเอออ่ะต่อไปพูดได้มาดิ
เอาเอาไม้ก่อนสายฉาก
สายฉาก
ฉาก
ฉากชอช้าง
ชอช้าง
เออชอช้าง
สายฉาก
สายฉาก
เอาออกเสียงว่าได้พ่อแม่พี่น้องสายฉาก
สายฉาก
ฉาก
ฉากแบต
ฉากแบต
เออโอเค สายฉาก
ฮะ
เอาดำเราดำดำเรา
สายไหมยัง
สายฉาก
ฮะ
สายฉาก
สายฉาก
สายฉากตัวอย่างว่าฉากแบตแบบนี้
เอาดำมาเราดูเสียงเสียง
สายฉาก
ชอช้างลองว่าชอช้าง
ชอสาง
ชอช้าง
ชอสาง
ช้างช้าง
ชอสาง
ช้าง
ช้าง
สายฉาก จะประมาณนี้พ่อแม่กาเขาออกเสียงบ่ค่อยได้พ่อแม่พี่น้องที่ว่า
สายสายฉาก
สายฉาก
สายฉาก
ฉากแบบว่าฉากแบตเตอรี่แบบนี้นะไทยเขาจะเอิ้นว่าสากแบตเตอรี่เลยเอิ้นว่าฉากแบตเตอรี่
ขั้นขั้นภาษาบ้านเฮานี่เอิ้นสายสากบัดเดียวคือจบเลย
อ๋อ
คือถ้าเป็นภาษาไทย
สายสาก คือของเขาเป็นซอ
ด้วย
เป็นซอสร้าง
มันมีคือครูดอยว่ามันหยัง
ชอช้าง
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 <laughs>
ช้างช้าง
ได้อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ การอ่าน
ได้บ่บ่ได้ได้บ่คุณได้
ได้บ่
โอเค
ยังยังครูคิว
ฮะ
ครูคิวลองหัว
เอาเอาตามโอ้นี่ออกเสียงบ่ได้ได้เมียก็คุณได้ซ้อนซ้อนซ้อน
อันใด
สายสายยังก็
สายฉาก
สายฉาก
<laughs> ชอช้าง
ชอช้าง
เออชอช้างโอเคโอเค
ชอช้าง
โอเค
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอช้าง
ไปไปบ่แล้วจักเทื่อ อ่าโอเคกูด้วย
อ่าคุณได้จัดการคุณได้
ฮู้นะนี่นะ
เอาบ่ได้ มาโซน่าโซตา
<laughs>
เรากูดอยจัดการรถ
หนังสือแบบนี้มันเป็นหนังสือแบบว่ามันมีลวดลายนะเบิ่งบ่แจ้งว่าเป็นโตหยังโตหยังอะนะ
โอ้ระดับผู้ใหญ่
โอ้ระดับผู้ใหญ่แห่งวงการ
นี่นะ อ่าพี่ใหญ่นะ
คันคันคุณดอยอ่านบ่ได้เดี๋ยวอ่านให้ฟังก็ได้
นี่ แจ็คคาร็อก ดีโอ
ฮะ
ฮะ
แจ็คคาร็อกดีโอ
โอ้แม่นบ่บอลี่แม่นบ่
บ่ฮู้คือกัน
ใจจังก็
แจ็คคาร็อกดีโอ
ฮะ
อ่านหมดอ่านหมด
อ่านมา
แจ็คคาร็อกดีโอ อันนี้ละแมน จอ <laughs> จอ Android <laughs> ตรงรุ่น
ว้าว
ราคาพร้อมติดตั้งเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย บาท
ว้า
ว้า
ว
ว
รอบกูดอยอ่านนี่บ่มีผู้ตัดสินเลย
ตึงตึงตึง
ตัวตึง
อันอันเทิงอ่านว่าได้แล้วก็
ตึงตึงตึง คาคาใจอันเทิงนะไม่ยังวะ
แจ็คคาร็อกลีโอลีโอ
ว้าวคา
แจ็คคาร็อกดีโอ
ดี ดีโอ ดีโอ
ทุกคน
ดีโอ
เดี๋ยว คือคำนี้นะข้าพเจ้าเคยเห็นเขาเจ้าออกเสียงคือประมาณ แจ็คคาออดิโอ
อ่าประมาณนั้น
เอามานี่
อ่ะอ่ะให้ให้คะแนนเจ้าของดู
พี่ใหญ่เอา ไอ้กันนั้นเจ้าของ
เบิ่งแจ็คคาร็อกคา
คาร็อกว่ามันเพลงดิคาร็อก
คา แจ็คคา
ไม่
แม่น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  แม่นแม่นแม่นนี่ ลงตัวนี้ลงตัวนี้
แจ็คคา
แจ็คคาออดิโอแม่น
ลงมะ ลงมะ
แม่นแม่น
ลงหรือบ่ฮู้
แจ็คคาร็อก ดิโอ
เออเออแจ็ค
แจ็คคา
แจ็คคาล็อกโอเค
คาร็อกเป็นคาร็อกกันนะ
แจ็คคา คาออดิโอได้แล้ว
ตามตามมาแล้วเนาะ แจ็คคารอดิโอ
ว้า
ออดิโอ ออดิโอ
ว
ออดิโอ
ออดิโอเครื่องเสียงนะ
อ๋ออ๋อออดิโอ
ว้าวสุดยอดสุดยอดทุกคน
แจ็คคา
คิดว่า
เลย
ลองคิว
โอ้อันนี้คือยากใช่ปะ
เดี๋ยวครูคิวอ่านพุ่น
นี่นี่นี่อ่านตัวนี้ก็ได้
บ่ไปเทิงไปเทิง
โอ้ โอ้
นี่อ่านตัวนี้ก็ได้
บ่ไปเทิงไปเทิง
เอาเอาให้ให้คุณรัตชินซะให้อ่าน
บ่บ่บ่รอบครูคิวอันนี้นะ
อ่านไปได้ปะ
นี่นี่นี่
อ๋อโถโถเป็นยังวะโอ้บทเจง
แจ้งนี้
บ่ตัวลุ่มตัวลุ่ม
ได้ดิ ไอ้ดาวเอาได้ฮะ
ตัวลุ่มตัวลุ่ม
อ่าอารมณ์จะอ่านว่าจะได้วะ อ่า สยามเป็นบ่บ่ดอม
เฮ้ยอ่านเบิดก่อน
สยาม อ๋อ สยามเฮียริง สาขาเชียงราย
ว้าว
อ๋อหรือว่าหรือว่าหรือว่าเชียงเชียงบ่
เชียง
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 เชียงรายแม่นบ่บ่แม่นบ่คุณดอย
สยามเฮียริงสาขาเชียงราย
ได้ได้ลอยแล้วบ่
ลอยเลย
เอามา
บอลเสียงหั่น
โอ้ผิดโอ้ยังผิดอยู่
ให้คะแนนเลยเด้อ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่
หลายตืบ
สุดยอดสุดยอด
ตะกี้ให้คะแนนคุณดอยได้ไหมเท่าไดก็
ฮะ
คาดิโอเลย แจ็คแจ็คขาล็อก แจ็คขาล็อกดิโออะไรอะไร
คือ
บอกแล้วตากูรอยมันบ่แจ้ง
ผู้ดอยนี่
ลาย
เก่งเนาะทุกคนแต่ว่าที่กี้นี่อ่านจนคำของเขาเจ้านี่บ่มีความหมายเลยบ่รู้ว่าความหมายที่เขาต้องการสื่อมันคือมันยังไง
แล้วอ่านแล้วมันสมมุติว่าเป็นเป็นครูแล้วนักเรียนเขียนเอออ่านหนังสือให้ฟังเนี่ยให้เท่าไหร่
บอกแล้วตัวนั้นมันเป็นโตที่ว่ามีลวดลาย
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แบบอ่าถึกหมดแต่ว่าบ่เข้าใจความหมายก็เลยว่าน่าจะอยู่ประมาณราวๆห้าสิบ แบบบ่เข้าใจความหมายเด้อ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ให้เบาดีอ่าน
เอาดิ เขาก็บ่แน่ใจว่าจะอ่านได้บ่
อ่า
อันนี้เป็นสลีหรือเป็นหยังมัน
บ่ฮู้
หูติ่ง บ่แน่ใจนะหูติ่งหรือว่า อ่าหูติ่งเนาะเอาอ่านกันเลย
อ่า
หรือว่าทุกค่อยว่ากันตาม
โอเคโอเค
หูติ่งจำนายรับซ่อม ช่อม
อ่า
ครูดอยกำลังจับผิดอยู่เลย ช่อม เครื่องช่วยฟังหู ทุกชนิด
ว้าว
ชนิดเอ้ยแม่นบอกกูดอย
เอาตัดสินดู
อ่า
ตัดสินตัดสินตัดสิน
พิษ
พิดมาไหน
พิษซองบอล
เอ้าโถูสอง
นี่เขาเรียกว่าหูตึง
หูตึง
เออหูตึง รับจำนายเออจำนายรับตัวนี้แมันซ่อมบ่แม่นช่อมเลย
นี่
ตัวนี้แมันซอโซ่
โอ้
ซอโซ่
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 รับซ่อมรับซ่อม เครื่องช่วยนี่
ซอโซ่
ตัวนี้แมันชอช้างอันนี้ซอโซ่
โอ้ต่างกัน
เออต่างบนหัวสังเกตดีๆเลย นี่ถ้าแมันชอช้างนี่เป็นแบบนี้ถ้าแมัน ซอโซ่นี่เป็นแบบนี้
ว้าว
รับซ่อม
ว้าว
เครื่องช่วยฟังทุกชนิด
โอ้ตบมือตบมือเพื่อนโอ้ ไปตาใครตาใครตามัน
ให้คะแนนบาลีได้บ่
ให้คะแนนเท่าได้
อ่ะคุณด้วยให้คะแนนบาลี
สัก
แปดสิบห้า
การสิว่าโอ้โหก็ถือว่าได้หลายเลย
โอ้นี่นี่นี่ครับ
จัดเลยกูดอย
คุณเราจัดเลยอ่ะดิ
ลองกูดอยแล้ว
อันนี้ อันอันนี้น่าจะเป็นคำยากๆให้อ่านไปแต่ละคนเลย
อ่าอ่า
กูดอยมา
นี่มันยากเลยว่ะ
เอา
อ่า
ผู้ดอย
ก็อ่านแล้วดู
มา
ว่า
ถนน <laughs> รา บ่เข้าใจว่าจะเป็นราช ราชบำรุง
มียังมีชะชะเนาะ
ทะบำรุง
รัฐะโอเคเอาทะ
ถนนราชบำรุง
โอ้โหสำเนียง
น่า
เอาพอน้องน้องนะ
เอามาแล้ว
อ่ะอันนี้
คือว่าจะเป็น
ให้เดาเนาะ
รา
ให้เดาตัวนี้น่าจะเป็นถนนราชบำรุง
เอ๊ะเอาถือว่า
ครูคิว
อะไรครับ
อ่านเลย
อ๋อถ้าให้ผมอ่านเหรอ อ่าเอาถนนราชบำรุง
คือกันเป๊ะเลย
เก่งเลย
คือกัน
อ่า
ให้ร้อยเลยบัดนี้
ไม่ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกแต่ภาษาอังกฤษมันน่าจะอ่านว่าราชบำรุงบำรุง
อ่ะโอ้
อ่าโอ้ระดับ เอ ไอ
ราชบำรุง
เอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้ว
แต่แต่ว่าจะถึงหรือบ่บ่ฮู้เด้อ
แม่
แมนแมน
น่าจะถึง
แมนถึงแล้ว
ตะกี้ลืมเบิ่งภาษาอังกฤษซ้
ภาษาจีนก็ได้
ถนน
นี่คือ
ภาษาจีนเลยภาษาจีนนี่
ราชบำรุงเนาะราชบำรุงเนาะอ๋อน่าจะแม่นประมาณนี้เนาะ
ฮอดยามผู้ดอยอ่านนะแล้วผู้ดอยจะอ่านผิดแบบว่า จะฮู้ว่าหมู่คู่ของผู้ดอยเนาะเป็นทีมงานของเราแบบว่าจะฮู้คนผิดอันบ่นะ
อันนี้คุณได้ตั้งใจอ่านผิด
ทดสอบ
ใจอ่านผิด
โอ้ตั้งใจอ่านผิดซื่อๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
แสดงว่าเฮาบ่ทันเกมคุณดอยเนาะ
แม่น
เฮาเลยพยายามอ่านถือกยาน
แม่น
ยานหมูว่าเฮาหันกีฬานะ
แม่น
โอ้บ่ได้เฮาได้เสียหัว
ตั้งใจสุดความสามารถเลย
แบบพวกเขาเอาชนะผู้ดอยก็เคยได้จักเทื่อเลย
โอเคโอเคอ่ะให้คุณดอยอ่านอีกเลย
อ่าอ่านมันคือจักบาทแล้ว
เขาเป็นผู้แพ้ทุกเกมเลย
เดี๋ยวจะเป็นคนตัดสิน
อ่า ตอนนี้บาลีขออีกหนึ่งป้าย
อ่า
ทางด้านหน้าของเฮาเอาผู้ดอยนะเก่งเนาะ
อ่า
ลองให้ผู้ดอยออกเสียงก่อน
บ่ว่าเอาสิ
ฮะ
สมมุติว่ามีคนอันต่างคนต่างบ่ฮู้เนาะสมมุติว่ามีคนใดคนหนึงอ่านแล้วสองสองคนบ่ฮู้ก็ได้แต่ก็ปีเสียงไปหั่นนะ
แม่นแม่น
สมมุติว่าคนใดอ่านแล้วเฮาสองคนจะอ่านหู
โอเค
อ่าอันหูไว้ลูกคิวกับดำมาเล่า
กันสั่นเบาดามอ่านก่อนก็ได้กันว่าสั่นน่ะแพ้
โอเคโอเค
โอเค
เอาอันหู
สองคนอ่านหูแล้วมายืนหน้ากล่องน้ำกัน
เอายืนหน้ากล่องยืนหน้ากล่อง
อัดดีๆนะ
อัดเจ็บๆอัดเจ็บๆเออถ้าไผว่าอัดเจ็บนี่มีอันเป็นไป
อัดดีๆนะ โอเคพร้อมเนาะ
หนึ่งสอง
อ่าตอนนี้อ่าสำหรับเบาดำเนาะตัวนี้อ่านว่าตำรวจภูธรเชียงราย
โอเค โอเคเอาครูคิว
ฮะ
ครูคิวอ่าน
โอ้ได้แล้ววะ
ได้แล้ว
ครูดอยต้องอัดอีก
เออครูดอยอ่านตืม
เอาบ่ดำไปไปช่วยอัด
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดให้ เจ็บกับอดเอาเด้อ
เอาบ่ดำนี่บ่อัดเลยเนาะ
เอา
บ้านก็ได้
บ้านก็ได้แล้ว
อ่าสำหรับครูคิวเนาะพี่น้องผิดถือก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ตำรวจภูธรเชียงราย
โอเค เอาวันนี้รอทั้ง ครูดอย
อันแต่ละคนอ่านน่าจะน่าจะผิดนี่แม่นส่วนน่าจะเป็นตัวนี้เป็นคนอ่านนี่
อ๋อ
ตัวนี้ผู้ใดก็รู้แล้วว่าเป็นตำรวจเนาะตัวนี้ก็เชียงรายตัวนี้ก็ภูธร
โอเค อ่านว่าตำรวจ มันยังก็
ภูธรเชียงราย
ภูธรเชียงรายก็ถือว่าโอเค
แม่นเชียงเชียงราย
อ่า perfect หมดทุกคนเลย
เอ้าถือมันมา
ถือหมด
เอ้าถือได้จังได๋วะ
ว้าว
บ่ได้ยินเด้
เก่งสุดยอดเลย
โอ้บ่ได้ยิน
กล้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮากะ อ่าทดลอง ทดลองว่าเฮาจะอ่านได้ส่ำใดพ่อแม่พี่น้องกะสำหรับอ่า พวกเฮากับ บ่บ่ได้ว่าอวดว่าเก่งมันหยังเนาะแล้วก็บ่เคยได้เรียนมามีแต่ว่าเฮาก็เคยเบิ่งอยู่ในทีวี ต่างๆเนาะแล้วก็คอยแบบจื้อจำมานะ
เองอยู่ใน Google มีหยังซี่เด้
แม่นแม่น นั่นแหละก็เลยว่ามาทดสอบกันเบิ่งพอแนวใดเฮาก็ได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วนะก็ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดเฮาก็ขอโทษเนาะขออภัยนำอ่าบ่นี้เนาะแล้วก็ถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านใด เห็นว่าจุดบกพร่องของพวกเขาอ่านนั่นเป็นแนวใดถือผิดบ่ใดก็สามารถอ่าคอมเมนต์มาได้พวกเขาก็จะนำเอาคอมเมนต์ไปปรับปรุงแล้วก็ไปศึกษาในต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายกโป้ให้ทีมงานเฮาเนาะก็ถือว่าอ่านได้อยู่ในระดับหนึ่ง
อ่าแล้วก็พิเศษเนาะอ่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็สามารถ
เนาะ
คอมเมนต์บอกพวกเฮาได้ว่าการอ่านภาษาไทยของพวกเฮานี่อยู่ในระดับใดประมาณจักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์น่ะ
โอเค
เพื่อที่ว่าพวกเฮาก็สิได้ฮู้นำว่าระดับภาษาไทยของพวกเฮานี่มันอยู่ในระดับใด
แล้วจะต้องเริ่มต้นแบบพัฒนาเริ่มต้นพัฒนาจากจุดใดไปจุดใด
แม่น
เพื่อจะเฮ็ดให้พวกเราสามารถอ่านอันยากๆได้นะเนาะหรือว่าป้ายที่พวกเราอ่านมากอะแน่นอนแหละต้องบ่ถือต้องบ่ต้องเมื่อ
แม่น
ต้องขอโทษเจ้าของภาษาหลายๆเด้อเนาะอ่าอยากได้คำแนะนำ
แม่น
แต่ก็สุดท้ายเนาะมันคือทีมงานของเราเนี่ยก็ แต่ละคนก็ น่าจะซ้ำๆเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีไผเก่ง <laughs> เพราะว่าแต่ละคนก็หามาไทยสองสามเทื่อเนาะ
ต่างคนต่างบ่ฮู้
แม่นแม่น
ต่างคนต่างทำ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์เนาะพี่น้อง
คอนเทนต์แต่ว่ามันความจริง
แม่นแม่นแม่น
อ่าคือแบบสิเว้าว่าผู้ใดเก่งกว่าผู้ใดเนี่ยมันก็อาจสิเว้าบ่ได้เพราะว่า
แม่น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 
คำตัวนี้ผู้นี้อาจสิได้แต่ว่าผู้อื่นอาจสิบ่ได้แต่ผู้อื่นอาจสิได้เป็นคำอื่นแต่ว่าคำนี้บ่ได้อะนะ
แม่น
มันมันสิเป็นลักษณะ
ผสมผสานกัน
กับคำที่ว่าพวกเฮาเจอซะหลายกว่า
โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจทางทีมงานเนาะเนาะก็ขออ่าให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะร่ำรวยร่ำรวยเนาะถ้าท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ทางสี่คนเฮาก็ขอตัวลาไปก่อนสบายดี
สบายดี
สบายดี